Give it to me like.
พลอยใสเพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้กลับมาพบเจอกับพลอยใสนะคะ ในช่อง YouTube พลอยใส Channel อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ให้พลอยใสด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรับชมคลิปใหม่ๆ แล้วก็รถสวยๆนะคะ วันนี้พลอยใสก็อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ เปิดทำการทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะคะ ถ้าหากพ่อแม่พี่น้องท่านไหนนะคะที่อยู่ใกล้ๆนะคะ ก็สามารถแวะเข้ามาดูได้เลยนะคะพลอยใสประจำอยู่ที่สำนักงานใหญ่เลยนะคะ วันนี้นะคะก็เลือกเป็น Toyota Altis นะคะที่ราคาดีราคาถูกแถมแต่งมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังไม่ติดจองด้วยนะคะ คันนี้เลยนะคะเป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันสิบหก นะคะโฉมก่อน Minor Change นะคะ คันนี้ไมล์วิ่งไปแค่ หนึ่งแสนหกหมื่น โลนะคะต้องบอกเลยว่าเป็นรถปี สิบหก นะคะที่ไมล์น้อยนะคะ เทียบกับปีรถแล้วนะคะ ตกปีละไม่กี่หมื่นโลเองนะคะ คันนี้ที่สำคัญราคาไม่แพงนะคะ ราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หกพัน นะคะ รายได้ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไปนะคะ สามารถเช่าซื้อคันนี้ได้เลยคนเดียวไม่ต้องค้ำ และสำหรับใครนะคะที่เครดิตดีเหมือนเดิมเลย ดาวเริ่มต้นที่ศูนย์บาทได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่มีเครดิตฟรีดาวน์ได้ไหมนะคะ คลิปนี้มีคำตอบให้นะคะ ลูกค้าที่ไม่มีเครดิตนะคะ ถ้ารายได้เป็น สอง เท่าของค่างวดสามารถยื่นจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดรอบคันของเจ้าตัวอันติสคันนี้กันเลยนะคะ ว่าสภาพเป็นยังไงนะคะ แล้วก็จะคุ้มไหมถ้าถ้าเราจะใช้หรือว่าถ้าเราจะควักเงินในกระเป๋ามาซื้อเนาะ สำหรับโฉมนี้นะคะก็เป็นโฉมหน้าก่อน Minor Change ซึ่งจะเป็นกระจังหน้าโครเมียม สาม เส้นแบบนี้เลย ตัดด้วยโลโก้ Toyota ตรงกลางนะคะ มาพร้อมกับหมายเลขทะเบียน ห้า กย เก้าเจ็ดสามแปด กรุงเทพมหานคร ส่วนกันชนด้านล่างนะคะ ออกแบบมาใหม่ไฮไลท์เลยนะคะ เป็นสีดำนะคะ คาดมายาวเลย แล้วก็ตัดมาจนถึงอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ สภาพหลอดไฟนะคะ คันนี้ได้ไฟหน้าเป็น multi-reflector นะคะ สภาพไฟเลี้ยวไฟต่างๆนะคะ อยู่ในสภาพที่คงเดิม ตัวนี้นะคะจะยังไม่มีไฟ daylight นะคะ ถ้าเป็นโฉม minor change แล้วจะมีไฟ daylight มาให้สี่ดวงอยู่ด้านนี้เลยนะคะ ไฟเลี้ยวเป็นไฟหลอดไส้นะคะพลอยใสยืนยันคำเดิมเลยว่าเรารับประกันโครงสร้างให้นะคะ โครงสร้างแท้เดิมนะคะ เรากล้าการันตีให้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครนะคะที่ดูรถไม่เป็นนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลเลย เพราะว่าเรากล้าการันตี หากพบเจอนะคะว่ารถเรามีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือโครงสร้างนะคะ ไม่เดิมไม่แท้นะคะ เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ผิวพรรณด้านข้างนะคะคันนี้ก็เรียบเนียนสวยๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูของตัวล้อตัวล้อกันก่อนนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะเป็นตัว G นะคะก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ลงเงา <laughs> ล้อแม็กลงเงาแบบนี้เลยนะคะเป็นสกรูห้ารูนะคะสภาพแม็กค่อนข้างที่จะใหม่นะคะแทบจะไม่มีรอยขีดข่วนเลยแล้วก็ที่สำคัญนะคะคันนี้ก็ได้ยางปีใหม่ด้วยนะคะได้ยางปี สองพันสิบเก้า สัปดาห์ที่ สามสิบเจ็ด นะคะสภาพดอกยางยังหนาๆอยู่นะคะสะพานยางก็ยังลึกๆเลยนะคะ ส่วนโครงสร้างนะคะขอบซุ้มล้อนะคะโช้คอัพอะไหล่ต่างๆนะคะเป็นของแท้เดิมทั้งหมดเลยเนาะ ด้านข้างมีโลโก้ให้ครบนะคะคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ ด้วย ต่อมาในส่วนของกระจกมองข้างนะคะได้มาเป็นกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้อยู่ในตัวกระจกฐานดำแบบนี้เลย คันนี้นะคะติดคิ้วกันสาดมาให้ด้วยนะคะเป็นของแท้อัลติสตรงรุ่นเลยแล้วก็ติดฟิล์มให้แล้วนะคะมาพร้อมกับกระจกแท้เดิมทุกบานนะคะ ส่วนด้ามจับประตูนะคะครอบสีดำเมทัลลิกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่กระจกแท้เดิมทุกบานเลยนะคะอ่า ผิวพรรณด้านข้างนะคะเส้นตัดคมนะคะเส้นเหลี่ยมยังอยู่ครบนะคะนี่เลย สวยๆเลยคันนี้แต่งมาให้ครบคันเลยนะคะ มาดูด้านท้ายกันเลยนะคะไฟท้ายนะคะเป็นไฟท้าย Daylight มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังสองจุดแล้วก็ไฟทับทิมตกแต่งด้านล่างส่วนเส้นโครเมียมนะคะก็จะตัดตรงกลางนะคะแล้วก็โลโก้ทุกอย่างมาครบ ตัวรุ่น Corolla Altis หนึ่งจุดหก ตัว G นะคะโลโก้ทุกอย่างมาครบนะคะไม่มีหลุดไม่มีลอกเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ อ่าเปิดมานะคะภายในคันนี้นะคะก็เป็นสีดำตัดด้วยสีเบจเช่นเคยนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยสามก้านแบบมัลติฟังก์ชันให้แล้วนะคะหุ้มหนังอย่างดีเลยนะคะสภาพพวงมาลัยไม่บอบไม่ช้ำส่วนหน้าจอเรือนไมล์นะคะแสดงผลได้ชัดเจนนะคะ คอนโซลด้านในค่อนข้างที่จะกว้างขวางแล้วก็ใหม่สะอาดมากๆเลยนะคะมาพร้อมกับชุดเครื่องเสียงนะคะแอร์อนาล็อกแล้วก็เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดแบบนี้เลย มีช่องสำหรับวางแก้วน้ำให้นะคะสามารถวางได้ถึงสองใบเลยส่วนตัวเบาะนะคะคันนี้จะได้เป็นเบาะหนังสีครีมสีเบจแบบนี้เลยนะคะสภาพเบาะไม่มีขาดไม่มีช้ำเลยนะคะได้รถสภาพนี้เลยนะคะแล้วก็แถมสปาให้ใหม่อีกรอบหนึ่งด้วย ด้านในค่อนข้างที่จะสะอาดแล้วก็กว้างนะคะด้านหลังเช่นเดียวกันนะคะด้านหลังก็กว้างขวางนะคะนั่งสบายนะคะออติสนะคะขึ้นชื่อเลยนะคะถ้าใครชอบความสะดวกสบายนะคะอยากได้แบบกว้างๆนั่งสบายเหยียดขาได้ง่ายๆนะคะก็แนะนำเป็นออติสเลยนะคะที่สำคัญนะคะตัวเครื่องของเขาค่อนข้างที่จะถึกแล้วก็ทนด้วย นี่สภาพเบาะด้านหลังนะคะ ก็ไม่ขาดไม่ช้ำเช่นเดียวกับด้านหน้าเลยนะคะ ได้รถสภาพน้องป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะคะ นี่ขนาดเป็นรถปี สองพันสิบหก นะคะ สภาพยังดีๆอยู่เลยนะคะ ส่วนใหญ่รถ Altis นะคะของเราจะเป็นรถหน่วยงานรถผู้บริหารที่ปลดประจำการมานะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยพลอยใสขออนุญาตพูดไปด้วยแล้วก็ดูไปด้วยเลยแล้วกันนะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะคะรถผู้บริหารนะคะ หรือว่ารถหน่วยงานรถปลดประจำการเนี่ยเขาจะเข้าศูนย์ตามรอบกำหนดทุกรอบนะคะ หัวน็อตไม่มีการไขไม่มีการงัดแงะใดๆนะคะ เป็นของเดิมทั้งหมดนะคะ รอยเม็ดอาร์คนะคะ เรียงสวยๆเหมือนเดิมเลย มั่นใจได้เลยนะคะ รถผู้บริหารรถปลดประจำการนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแล้วก็เข้าศูนย์ตามรอบบ่อยๆแน่นอนนะคะ ไม่มีกลับสีตัดต่ออย่างตัวตัวรถอย่างแน่นอน อันนี้นะคะ ใครที่ดูรถไม่เป็นก็สามารถวางใจได้เลย เพราะว่าเพชรยนต์เรานะคะกล้าการันตีให้คุณลูกค้าแล้วก็รับประกันให้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันสักนิดหนึ่ง อ่ะนี่เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เครื่องยนต์ Duo คืออะไรนะคะ เครื่องยนต์ Duo คือเครื่องยนต์ตัวใหม่ล่าสุดนั่นเองนะคะ ถึงจะได้เป็นโฉมก่อน Minor Change นะคะ แต่ว่าได้เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ล่าสุดเลย ส่วนเครื่องยนต์นะคะ ก็สังเกตได้เลยนะคะ ไม่มีน้ำมันไม่มีเยิ้มนะคะ รอยแต้มสีเม็ดอาร์คจากโรงงานนะคะ ก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีชำรุดนะคะคานหน้าไม่บิดไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอนะคะ ได้รถสภาพนี้สวยๆเลยนะคะคานฝั่งขวานะคะ เช่นเดียวกันหัวน็อตไม่มีการไขไม่มีการงัดแงะใดๆทั้งสิ้น ส่วนฝากระโปรงหน้านะคะ ก็มีแผ่นกันความร้อนมาให้นะคะ แล้วก็ สวยๆเลยนะคะ เม็ดอาร์คต่างๆ ป้ายมอกนะคะ โลโก้โตโยต้าทุกอย่างนะคะ อยู่ในสภาพที่คงเดิมแล้วก็ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นใครนะคะที่สนใจคันนี้ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สามารถโทรเข้ามาหาพลอยใสได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก สี่ ศูนย์ หก ห้า นะคะ แนะนำให้โทรมานะคะ ไม่แนะนำให้คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะ เพราะว่าการติดต่อค่อนข้างที่จะล่าช้าบางทีมันไม่แจ้งเตือน แล้วก็โทรมาอีกทีก็คือรถไม่อยู่แล้วเนาะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าหากพ่อแม่พี่น้องท่านไหนนะคะ สนใจก็สามารถโทรเข้ามาหาพลอยใสได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาอยู่ไกลไม่ใช่ปัญหาเรามีบริการวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็โปรดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้า นะคะ หมดเขตวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่ทันนะคะ รีบเลยนะคะ ใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้ตอนนี้รีบเลยนะคะ เดี๋ยวจะไม่ทันเนาะ วันนี้พลอยใสก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ